วันวิสาขบูชา เวียนมาบรรจบ ครบอีกหนึ่งวาระณโอกาสนี้ ท่านสาธุชนทุกท่าน วันวิสาขบูชา นับเป็นวันที่มีความสำคัญ ทั้งต่อประเทศชาติ และในระดับโลกอย่างเป็นที่ยอมรับกัน การนำหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัติเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขนั้น จุดใหญ่ใจความคือ ยกระดับจิตให้สูงขึ้น โดยนำเอาพุทธภาวะมาเป็นแบบในการประพฤติปฏิบัติคือ รู้ ตื่น เบิกบาน เมื่อเราท่านทั้งหลายพยายามให้ความสำคัญกับตัวปัญญาเสาะแสวงหาตัวปัญญาเพื่อให้เกิดความรู้ที่แท้จริง และ พยายามตื่นจากความลุ่มหลงคืออวิชชาด้วยการใช้ปัญญาพิจารณาโดยแยบคาย และยกระดับจิตให้เบิกบาน แม้เพียงเท่านี้ก็จะทำให้เกิดการเสริมคุณค่าของความเป็นคน ดังคำพระโบราณที่ท่านกล่าวเอาไว้ว่า การได้เกิดเป็นมนุษย์สุดประเสริฐ งามพร้อมเลิศก็ด้วยธรรมประจำจิต ถึงต่ำต้อยน้อยค่าราคานิด จงรู้คิดสร้างคุณค่าราคาคน กินอยู่อย่างต่ำ เป็นอยู่อย่างต่ำ แต่กระทำอย่างสูง นี้คือสาระสำคัญของการดำเนินชีวิตที่เราท่านทั้งหลายน้อมนำเอาหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเป็นคันลองแห่งการปฏิบัติ ชีวิตก็จะมีสาระมีความสุขมากกว่าความทุกข์ และเดินไปสู่ความสะอาดสว่างสงบในโอกาสต่อต่อไป ขอเจริญพร